ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยผมยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน One Piece Card Game หนึ่งครั้งนะอยู่พวกเรา FRG นั่นเองนะครับผมสำหรับครั้งนี้ผมก็จะเป็น Proxy Fight ครับผมระหว่างทางฝั่งของ Belo Betty นะผมเจอกับ Corazon นั่นเอง นะครับผมก็ระหว่างสับ deck พักชมสิ่งสวยงามสักครู่เดียวครับผม
ก็ขออนุญาตเข้าสู่ช่วงขายของตอนสับ deck นะครับผมก็สำหรับท่านใดนะที่อยากสนับสนุนทางช่องของเรานะผมตอนนี้มีระบบ Membership แล้วนะครับผมทุกท่านก็สามารถที่จะสมัครเข้ามาได้นะผมโดยที่จะมีราคา tier ตามนี้เลยนะผมที่ สามสิบ บาท ห้าสิบ บาทและหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมก็จะได้รับในส่วนของอีโมจิไว้ใช้เล่นกันได้ด้วยนะฮะและเพื่อเป็นการสนับสนุนตัวเจ้าของช่องและทีมตัดต่อนะครับผมหรือว่าท่านใดฮะอยากที่จะสนับสนุนมาโดยตรงเลยนะผมก็สามารถที่จะ donate ผ่าน tipme dot com ตรงนี้ไปได้เลยนะครับผม
ขอเข้าสู่เกมการแข่งขันนะครับผมทั้งสองฝ่ายเลือกที่จะ mulligan นะครับผม ก็จังหวะนี้ก็ แลกกันตัดครับผมคราวนี้เปลี่ยนมือไม่ได้แล้วนะครับผม ก็มาดูกันฮะทางฝั่งที่จะได้เป็นฝ่ายบุกกรนะครับผมจะเป็นทางฝั่งของ Corazon นั่นเอง นะครับผมหนึ่งลูก active ฮะก็ผ่าน turn เลยครับผมไม่มีอะไรลงฮะ เข้า turn ทางฝั่ง Belo Betty ครับผมจั่วการ์ดหนึ่งใบฮะ active สองด้งครับผม แล้วก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนะผ่าน turn เลยฮะเปิดเกมมาแบบ ว่างๆนะผมทั้งคู่เลยนะฮะ ทางฝั่ง Corazon เอา leader บิดตีครับผม และ take มา Belo Betty ครับผม trigger นะผมเป็นแครกเกอร์ฮะทิ้งมือหนึ่งใบฮะกระโดดลงมาเลยฮะผม คราวนี้แย่แล้วทางฝั่ง Corazon ฮะโดน trigger ที่ถือว่าหนักพอสมควรเลย นะครับผม เข้า turn นี่มีโอกาสที่จะโดน double ได้เลยนะฮะ โอ้โห แล้วเหลืออยู่สามด้งฮะพอจะมี blocker หรือเปล่าครับผม คือถ้าพอมี blocker นี่ก็ยังพอที่จะกันทรัพยากรตัวเองได้อยู่ฮะ และลายสองมาเป็นชูก้าฮะแล้วลายหนึ่งครับผมมาเป็นเบบี้ไฟครับแล้วผ่าน turn ฮะคราวนี้มือหกใบหรือต่ำกว่าครับผมทำการ Active Leader ฮะ เข้า turn ทางฝั่ง Belo Betty ฮะคราวนี้ แครกเกอร์ครับผม double attack ได้เลยนะฮะติดหนึ่งด้งให้แครกเกอร์ฮะ ตีออก เจ็ดพันครับผมใส่ leader เลยฮะ double attack ครับผมทางฝั่ง Corazon take ไปฮะ life เหลือสองแล้วผมยังไม่ทันไรเลยฮะ และลายสามมาผมเป็นซาโบครับผมคราวนี้ฮะชูก้าจับ rest ฮะซาโบ rest ฮะชูก้า rest แล้วเอา leader บิดตีไปที่ชูก้าครับผม แต่คราวนี้โคราซอนบล็อกและการ์ดเพิ่ม หนึ่งพัน ฮะ โดยเอฟเฟกของ leader ครับผม active ได้บล็อกได้ฮะ รักษาชีวิตของชูก้าไว้ได้ฮะ และติดหนึ่งด้งให้โคราซอนฮะตีตัดซาโบไปครับผม ปล่อยไปเลยฮะ และลายสี่มาครับผมเป็นตัวของ บัวนะครับผม และผ่าน turn นะเข้า turn ทางฝั่งของ Belo Betty ครับผม มีหกด้ง active ฮะ ต้องมาดูกันฮะว่าจะ spam board ได้ดีแค่ไหนนะครับผมทางฝั่งของ Belo Betty ฮะ โดยเอฟเฟกต์ของ leader ที่ทิ้ง คณะปฏิวัตินะผมเพื่อปั๊มพลัง trigger กับคณะปฏิวัติสามใบบนบอร์ด และเอาแครกเกอร์ หวดโคราซอนไปก่อนนะได้เคาน์เตอร์พันหนึ่งมาฮะ ลงมาเป็นเปโรสเปโรฮะชูก้าจับนอนครับผม เอา leader เคาะไปที่ชูก้าฮะ ปล่อยไปเลยครับผมคราวนี้ฮะ และลายสามฮะมาเป็นโมลี่ครับผม ตัวตีทะลุบล็อกนะฮะของทางฝั่งกองทัพปฏิวัติฮะ และผ่านเธอเลยฮะ เข้า turn ทางฝั่งของโคราซอนฮะ ลายสองมาเป็นชูก้าอีกแล้วครับผมโอ้โหมีเยอะพอสมควรเลยนะฮะ ติดสองดงให้กับโคราซอน leader ฮะตีตัดไปที่โมลี่ครับผม ปล่อยฝั่งของ โมลี่ฮะถูก เค โอ ไปฮะ และเอาตัวของโบอาฮะติดหนึ่งดงฮะตีไปที่ตัวของแคคเกอร์ฮะขอกาสองพันฮะ ได้มาเป็นโคอาล่าครับผมและจั่วการ์ดหนึ่งใบจากเอฟเฟกต์ของโบอาฮะมือห้าใบหรือต่ำกว่านะครับผมแล้วก็ leader ฮะ มือหกใบต่ำกว่าฮะ active ขึ้นมาฮะ รอมาบล็อกครับผม แล้วเอาแครกเกอร์ฮะหวดไปที่โบอาฮะ ได้เคาน์เตอร์สองพันมาครับผม <coughs> ขอขออภัยนะฮะแล้วก็เป็นเพลอสเพโลฮะหวดไปที่โบอาฮะได้มาเป็น มีฮอกอีกแล้วฮะ แล้วไล่สี่มาครับผม เลือกตัวนิดนึงฮะจังหวะนี้ฮะบนมือนี่ไล่สีทั้งมือเลยนะฮะ แต่จังหวะนี้ก็เลือกยากนิดนึงฮะว่าจะเป็นตัวอะไร ช็อตนี้คิดหนักเลยฮะ และลายสีมาเป็นแครกเกอร์ฮะชูก้าจับนอนครับผม leader ขอไปที่ชูก้าครับผม ทางฝั่งเมโลเปตี้ฮะเอา leader block ฮะแล้วตามด้วยอ่าเมโลเมโลนะครับผมมือสามใบต่ำกว่าโจการ์ดหนึ่งใบฮะลายอีกสี่ครับผมมาเป็นตัวของสมูทตี้นะครับผมติดขัดนิดหนึ่งขออภัยไว้ด้วยฮะ พอดีมองไม่ค่อยจะเห็นนะครับผม บนบอร์ดนี่ตัวตีล้วนๆฮะแต่ว่าจะการไหวหรือเปล่าครับผม เอาโคราซอนฮะ leader ฮะคอไปที่ตัวของแครกเกอร์ฮะห้าพันฮะขอเคาน์เตอร์หนึ่งพันนะผม ได้มาฮะแล้วกดเอฟเฟกต์ของ Baby Fire ฮะ rest ตัวเองฮะ rest หนึ่งน้องครับเปิด top ห้าใบครับผม เอาดองกิโฮเต้ family หนึ่งใบขึ้นมือครับผม ได้มาเป็น ตัวของดอฟฟี่ฮะ blocker นะครับผมของ op ศูนย์หนึ่งฮะ แล้วคราวนี้ฮะ ติดสองนกให้โบอาคอไปที่แครกเกอร์ครับผม มือห้าใบต่ำกว่าฮะจั่วการ์ดหนึ่งใบฮะ แล้วคราวนี้ไล่ต่อครับผมมาเป็นดอฟฟี่ blocker ฮะทำการเปิด top ห้าใบฮะเลือกเรียงได้ครับผม ว่าจะเอาแบบไหนฮะ คราวนี้เรียงแล้วไว้ที่ top deck ครับผม เปิดไว้สามด้งครับ ผ่าน turn ฮะมือหกใบหรือต่ำกว่าทำการ Active Leader ขึ้นมาฮะ เข้า turn ทางฝั่งของ Belo Betty ฮะ มาครับคราวนี้ กดเอฟเฟกของ Leader ฮะทำการปั๊มพลังนะครับผม character ที่มี trigger ครับผม โดยการปาหรือกองทัพปฏิวัติฮะโดยการทิ้งในส่วนของกองทัพปฏิวัติหนึ่งใบฮะ เอาเปลอสเปโลตีตัดไปที่โบอาครับผม เก้าพัน ฮะ ปั๊มไป สามพัน ฮะแรงมากๆเลยฮะ พอดีเห็นว่าทางฝั่งของโคราซอนนี่เปิด ดงไว้ค่อนข้างเยอะ ก็เลยเลือกที่จะ ตีออก เก้าพัน นะผมกะว่า ถ้านี่มาขอมือหนึ่งใบฮะ และสมูทตี้ครับผมตีไปที่ leader ฮะแล้วทำการกดเอฟเฟกต์ฮะ บวกอีก สองพัน ฮะ หนึ่งหมื่น นะผมได้มาเป็นเคาน์เตอร์ สองพัน แล้วก็เมโลเมโลครับผม มือสามใบต่ำกว่าโจการ์ดหนึ่งใบฮะ เป็น หกพัน นะผมการไว้อยู่ฮะ คราวนี้ เปลี่ยนทิศเลยไหมฮะแครกเกอร์ฮะตีตัดทรัพยากรมาก่อนนะผม ตัดไปที่เบบี้ไฟว์ฮะ และลายสามมาเป็นเปลอสเปโลครับผม ทำการ rest จากเอฟเฟกของชูก้าฮะ และติดสองดงให้ leader เลยไหมฮะ ตีไปที่ชูก้าครับผมกลัวว่าโคราซอนจะ บล็อกและกาดง่ายฮะ และไล่สีลงมาเป็นแครกเกอร์อีกหนึ่งใบฮะ แต่เหมือนมือจะหมดแล้วนะครับผมคราวนี้เคลียร์ง่ายอยู่ฮะ เอาโคราซอนตีตัดสมูทตี้ไปก่อนนะผม และไล่สิบลงมาฮะโลฟาข้อสิบฮะแช่เป็นลอสเปโลสองใบฮะกับแครกเกอร์หนึ่งใบครับผม แล้วคราวนี้ฮะมีช็อตเล่นพลาดของทางฝั่งซ้ายฮะผม ลืมเอาด้ง จากเปลอสเปโลกลับมา โอ้โหคราวนี้ฮะ เธอนี้เล่นพลาดเลยฮะ แล้วลงเป็นกาลสือครับผม เมื่อลงฮะถ้า lead ติดกองทัพปฏิวัติฮะ ลด power character หรือ leader ของอีกฝ่ายได้ หนึ่งพัน นะผม เลือกที่จะลดไปที่ leader พันหนึ่งฮะ ตอนนี้โครซอนยืน สี่พัน นะครับผม แต่คราวนี้ฮะ wave เหลือแค่ wave ของ leader กับแครกเกอร์เท่านั้นฮะโดนจับแช่ไปฮะ ทำยังไงฮะ และติดสองด้งให้แครกเกอร์ตีไป เจ็ดพัน ฮะทางฝั่งโครซอน take ไปเลยฮะ แล้วก็สามด้งให้ให้กับ leader แปดพัน ฮะได้ blocker มาครับผม เอาละโครซอนฮะ เจอเต็มบอร์ดห้าใบอย่างนี้ฮะ เอา leader ตีตัดไปที่แครกเกอร์ครับผม ปล่อยไปครับเพราะว่ามือหมดนะครับผม แล้วก็ดอฟฟี่ cost สิบฮะ ตีตัดแครกเกอร์ไปครับผม และลายสามมาครับผมนี่ตะกี้รีบบิดไปหน่อยฮะบิดหมดกองเลยนะผม มาเป็นดอฟฟี่ cost สามฮะ blocker นะครับผมของ OP ศูนย์หนึ่งฮะเปิด top ห้าใบฮะเลือกเลี้ยงได้ฮะ on play ฮะเลือกไว้ใต้กองหมดเลยครับผม และลายอีกสามมาฮะดอฟฟี่ blocker ครับผม เปิด top อีกห้าใบฮะ คราวนี้ เลือกไว้ เรียงแบบนี้น่าจะไว้บนนะผม ไว้บนนะฮะและไล่สีมาเป็นโบอาฮะ มือหกใบหรือน้อยกว่าฮะทำการ active leader ขึ้นมาฮะ คราวนี้ครับผม blocker เต็มสนามเลยฮะ เข้า turn จั่วฮะมือมีหนึ่งใบฮะทางฝั่ง Belo Betty ครับผม กับบอร์ดมี character สามใบฮะ คราวนี้นี่เรียกได้ว่า พอมี blocker อยู่อย่างนี้ฮะ น่าจะรับประกัน รอด ได้อยู่นะครับผมทางฝั่งของโคราซอนฮะ มีโอกาสที่จะรอดสูงอยู่ฮะ ต้องมานับ wave ดีๆฮะเอาในส่วนของ ยาตะครับผมอ่าขอให้เอาการาสึนะครับผม ติดสองดงฮะกลายเป็น เจ็ดพันฮะคราวนี้ครับผม power เจ็ดพัน เมื่อตีฮะลด power หนึ่งพัน ให้กับ character หรือ leader ได้นะผมแต่คราวนี้ด้วยความที่เป็นการ์ดใหม่ นะผมทางพวกผมขออนุญาต recheck กันแป๊บหนึ่งนะครับผม กลัวว่าจะเล่นผิดกันนะครับผม หลายเคสแล้วนะพอเป็นการ์ดใหม่แล้วมีการเล่นผิด นะครับผมก็เลย อขอทำการ recheck สักนิดนึง นะครับผม double check ไปนะฮะ และออกท่าเดิมครับผมติดสองดงให้กระสือฮะ ตีไป เจ็ดพัน ครับผม ลด power ไปที่ leader ฮะโคราซอนยืน สี่พัน ฮะ ขอ สี่พัน ฮะและ take ไปเลยครับผม แล้วคราวนี้ ติดหนึ่งดงให้กับเปโลสเปโลฮะ ตีมา หกพัน นะผมขอ สามพัน ฮะได้ สามพัน ฮะ ติดหนึ่งดงให้เปโลสเปโลครับผมตีมา หกพัน ฮะได้ blocker ครับผม ติดหนึ่งดงให้ leader ฮะ ตี หกพัน ฮะ ได้เป็นโวอาร์บล็อกแล้วก็เคาน์เตอร์เพิ่ม สองพัน ด้วยฮะ ลงมาครับผมเป็นอินาซึมะฮะเห็นมี power เจ็ดพัน อยู่บนบอร์ดฮะ ได้ rush ครับผมติดสองดงครับ หกพัน ฮะได้ blocker มาอีกครับผมรอดนะฝั่งของโคราซอนฮะ ไหวชิวฮะ แล้วเอา leader ขอ ห้าพัน ฮะมือไม่มีอยู่แล้วฮะ Take มาครับผม เจ็ดพันถ้ามือมีหนึ่งใบกาดไม่ได้แล้วผม take มาอีกฮะ life เหลือศูนย์ฮะ trigger เป็นแค่เป็นลอสเปโร่ไม่ใช่ blocker นะผมนะเรียบร้อยฮะผู้ชนะเป็นฝ่ายของทางฝั่งโคราซอนนั่นเองนะครับผม สำหรับเกมนี้